วันนี้ผมพามาวัดม่อนพระเจ้าหลายนะครับม่อนพระเจ้าหลายพระเจ้าก็คือพระหลายก็คือเยอะหอหีบลอริงสะอายายักษ์หลายม่อนพระเจ้าหลายคือม่อนม่อนก็คือเนินเขาเล็กๆเนินเขาเล็กๆที่มีพระเยอะๆพระในที่นี้คือพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูป มีเมฆฝนหน่อยนะครับท้องฟ้าไม่ใสข้างในเจดีย์นี้มีองค์เจดีย์เก่าอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนภูเขาหัวตัดสามารถเดินรอบได้องค์เจดีย์เลยเดินขึ้นลงสองรอบแล้วเสียงหอบมาเลยม่อนพระเจ้าหลายอยู่ แม่ขาจารนะครับตำบลแม่ขาจารอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับแต่ตรงนี้ห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ประมาณสี่ห้าสิบโลเองนะครับเดี๋ยวหอบ <c oughs> เหนื่อยเดินลงไปเอากล้องดูดิวิวสวยมากช่วงนี้เป็นฤดูฝนอ่าเดีเดี๋ยวเดี๋ยวมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง องคพระองค์ใหญ่เขาบอกว่าจะทำสกายวอล์กด้วยถ้าทำสกายวอล์กเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวจะขับรถพาไปดูแต่จากตรงนี้ไปนู่นก็ไกลนะสักกิโลนึ่งก็ได้และทางแคบอ๋อที่วัดนี้บอกเลยเส้นทางค่อนข้างแคบแล้วก็ชันมากนะครับเส้นทางชันมาก่ะเดี๋ยวขับดูข้างใน ข้างในมีองค์เจดีย์เก่านะครับมีพระาธาตุองค์เก่าองค์พระาธาตุองค์เก่านะครับอ่าองค์ใหม่นี่สร้างสร้างครอบไว้เลยนะครับสร้างครอบองค์เก่าไว้เลยเดิมชาวบ้านเรียกว่าม่อนพระเจ้าไหลนะครับสละไอฮอหีบลอลิงนะครับไหลคือเดินทางมาจากเชียงใหม่เนี่ย และสหันมามองทางสายมือก่อนจะเข้าตัวแม่ขจานเนี่ยก่อนจะเข้าตัวต,วตำบลแม่ขจานนะครับเราจะเห็นองค์พระธาตุองค์นี้นะครับแล้วก็พอขับมาถึงตัวตัวตลาดองค์พระธาตุก็เหมือนก็เหมือนไหลตามอะ่ะคือเหมือนวิ่งตามเราอะ่ะแต่ทางเหนือเขาจะใช้คําว่าไหลขับรถไปทางพระธาตุอะไรนะทางทางวัดเวียงการหลงออก ออกจากตรงนี้ไปไกลๆองค์พระาธาตุก็ยังเหมือนกับไหลตามเราอยู่เขาก็เลยเรียกพระธาตุม่อนพระเจ้าไหลนะครับม่อนพระเจ้าไหลแต่พอเรียกกันนานๆเพี้ยนกลายเป็นพระเจ้าหลายนะครับพระเจ้าหลายนี่ครับพระเจ้าหลายก็คือองค์พระเยอะๆผมดูจากตัวเลขอะเกินสามพันองค์อะ เนี่ยอันเนี้ยสามพันแปดสามพันเก้าสามพันสิบหลักสามพันขึ้นอ่ะอันนี้ผมแค่เห็นคร่าวๆนะครับเนี่ยตอนนี้สามพันยี่สิบห้าที่ผมเห็นสามพันกวองค์นะครับเยอะมากเยอะมากตอนนี้ผมมารู้สึกจะมีแถวเดียวอ่าผมผมมีโอกาสได้มาอ่าเขาเรียกอะไรนะทำงานก่อสร้างบางส่วน ของวัดนี้นะครับหลายปีแล้วตอนนั้นองค์พระยังยังมีแค่ยังมีแค่เขาเรียกอะไรแผงเดียวยังไม่เยอะขนาดนี้ครับตอนนี้เยอะมากโอเคเดินดูที่นี่เดินดูรอบๆที่นี่วิวที่นี่สวยนะครับเพราะเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับอ่ะที่นี่มีสถานีวิทยุ ของทางวัดด้วยนะครับอยู่อยู่ตรงชั้นล่างเมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วผมไม่ได้ชี้ให้ดูอ่ะพาดูตรงมุมุมนี้ก่อนก็เย็นดีนะครับวันนี้วันนี้อากาศมันคืมเลยมั้งปกติถ้าเป็นช่วงบ่ายๆข้างบนนี้ก็จะร้อนเหมือนกันนะก็เวลาจะมาเที่ยววัดนี้ก็เลือกเวลามาหน่อยแล้วกัน ตรงนู้นเ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับแต่ทางแคบนะบอกเลยแคบแล้วก็ชันค่อนข้างชันกว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ก็ไม่ธรรมดานะพยายามบีบแจรถหน่อยถ้าเกิดใครจะมาเหมือนจะเป็นเขื่อนงูหรือเปล่าอ่างเก็บน้ํางูหรือเขื่อนงูเนี่ยผมจําไม่ได้แต่แต่น่าจะใช้คําว่าง,งูเนี่ยหมายถึงอ่างเก็บน้ํานะจะเข้าทางนู้นมุมนี้สวยนะอ่ะเมื่อกี้ย้อนแสงน่ยตอนนี้ดูอยงนี้ มุ่นพระเจ้าหลายตรงไหนอ๋อเส้นที่เราจะไปพะเยาใช่นู่นนะครับเส้นที่จะไปพะเยาแล้วก็ ตรงนู้นคือวัดเวียงการหลงนู่นนะครับสิบสองนาฬิกานั่นเลยวัดเวียงการหลงที่หลังคาแดงๆใหญ่ๆนั่นนะครับนั่นคือวัดเวียงการหลงแล้วก็เวียงป่าเป้าทางนี้นะครับเวียงป่าเป้าทางซ้ายมือนี่นะครับถ้าแม่ขาจานนี่อยู่นี่แม่ขาจานอยู่โซนนี้360ออสามร้อยหกสิบองศาดูบุนรอบเลย ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนเพราะว่าไมฆฝนมันคึ้มแต่ว่าเวลาถ่ายออกมามันก็จะมืดๆหน่อยที่นี่มีบันไดยพญาน,นาคที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่ผมไม่ได้พาลงไปนะเพราะว่าต้องใช้เวลานานในการเดินแต,แต่เดี๋ยวจะพาไปชี้ให้ดู ทำนานกันดูทุ่งนาน้ำในทุ่งนาขาวเลยยิบระยับเลยนี่ครับพันดพญานาคอยู่นี่เขาว่ายาวที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดพอด,ดีผมจะไปธุระที่พะเยาก็เลยไม่สามารถพาเดินลงไปได้นะครับโอ้ย <c oughs> ขอเชิญร่วม เจ้าภาพสร้างบันไดนาคขั้นละอ๋อห้าพันเป็นจํานวนเงินกันึกว่าเป็นเลยจำนวนขั้นบันไดเขาเขาเคยมีป้ายติดว่าเป็นบันไดนาคที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับน่าจะลงไปถึงข้างล่างนู้นเลยเป็นนาคสีเขียวนะครับแล้วก็เกตสีเขียวอันนี้ผมไม่พาเดินมลงไปนะเพราะว่าต้องใช้เวลาพอสมควร อ่ามุมนี้ค่อยสวยขึ้นหน่อยเ,ยเพราะว่าไม่ย้อนแสงและเนี่ยครับเราสามารถเดินได้รอบองค์พระธาตุแล้วก็เห็นวิวสามร้อหกสิบองศาเลยนะครับ ไหนๆมาวัดท่านแล้วดูหน้าจะอาวาดไว้หน่อยอันนี้คือผู้ที่สร้างวัดนี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมบอกผิดตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับพี่แล้วทำไมเขาถึงเรียกแม่ขาจานแม่ขาจานเป็นหมู่บ้านก็อ๋อ ผมว่านึกว่าตำบลแม่ขจารบุใจธักคเป็นตำบลแม่กีดีเนี่ยดีนะไม่เห็นป้ายไมงั้นข้อมูลมันผิดนี่โดนเขาต่อว่าอีกแล้วอ่ะาให้เห็นทางให้เขาดูหน่อยก็ทางโหดไหมผมถือว่าโหดมากแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาเป็นทาง โอ้โหน,นี่ชันมากคือข้อดีของเขาคือคอนกรีตอ่ากล้องเอียงดูชันโคตรอันนี้บอกแล้วชันมากโหดถ้าเอาแต่ไหน,นมันเป็นเครื่องกินเครื่องรถรุ่นใหม่นะแล้วมันเป็นเกียร์ออโ,โต้มันก็เลยสบายแต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆนี่บอกเลยขับยากดินสุดทางสุด องพระองค์พระที่จะสร้างใหม่รู้สึกอยู่ด้านซ้ายมืกข้มั้งจะสร้างองค์พระเพิ่มนะครับอา้าวเดี๋ยวทำไมอันนี้เนี่ยที่จะสร้างองค์พระองใหม่แต่ว่าทำไมเรามาเส้นนี้ได้งงลูกกับลร เนี่ยจะสร้างองค์พระอีกองค์หนึ่งตรงนี้อ่าเดี๋ยวนะทางไปทางไหนเนี่ยป้ายก็ไม่มีเส้นทางนี่บอกเลยโหดใช้ได้นี่ขนาดคอนกรีตนะ ผมชังยังใช้คำว่าโหดเลยอันนี้ทางออกอยังไงเนี่ยอ,อกไปไม่ใช่แล้วเอ้าทำไมตัดไปอะสัสามันอัตโนมัติอันนี้ก็ทางเดิมเมือนเดเดียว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 ,ยวโอ้แสดงว่าต้องไปเข้าอีกทางหนึง่งด้านล่าง เมื่อก่อนใช้ทางนี้นะก็ไม่เป็นไรให้เขาดูเส้นทางด้วยแต่ว่าผมเคยเอาสิบล้อเก่าขับขึ้นมายกของข้างบนนี่อยู่มอเตอร์ไซค์ไม่มีเบรกก็เคยขับลงมาแล้วเส้นนี้ขับไปซื้อข้าว ถ้าซ้ายมือเนี่ยจะไปดูบันไดหน้าขวามือเนี่ยนั่นๆที่รถออกมาเนี่ยขนาดรถรถเล็กนี่ต้องตีวงเลี้ยวเลยพระงามปางประทานพร มันจำบีบแล้วแต่ไม่มีใช้ขับมาสวนแล้วนถ้าซ้ายมือนี่จะไปกุติอ่าจําได้ละเปไหนนะกุติกุติจะมีกุติฟ้าอยู่ข้างในนานแล้วอ่ะที่มา,อ,มาอ่ออาครับเมื่อก่อนห้องน้ําก็ไม่มีปูนก็ไม่ได้เทเยอะขนาดนี้ สกายวอล์กยังไม่ทำเลยโอ้เทปูนมาแล้วจริงๆกแล้วข้างล่างเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยอ่าเป็นพื้นสำเร็จรูปเพื่อผมมาวางกัน ก็เลยไม่อยากเอารถไปจอดขอจอดตรงนี้ดีกว่านี่นะครับอองค์พระประธานพรเหรอเมื่อกี้ผมเห็นป้ายผมผมเป็นคนความจำสั้นนะครับ <laughs> ผม <laughs> เห็นป้ายเมื่อกี้ผมลืมละผมขึ้นมาตอนนั้นจะเป็นดินลุกลังเออในคลิปเก่ามีอยู่เพราะตอนนั้นผมใช้โดนบินถ่ายตรงนี้สวยอยู่ ต,ติดเรื่องลิขสิทธิ์เพลงคลิปผมมันก็เลยตกลงไปแล้วไม่ได้ดันขึ้นแล้วก็อันนั้นองค์พระาธาตุที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับอันนี้เขื่อนงูหรือฝายงูหรืออะไรเนี่ยนะผมจำชื่อไม่ได้นานแล้วที่ผมมาเนาะ มง,งทิศละอ๋อถูกล้วตรงนู้นไปพะเยาแล้วก็ตรงนี้เห็นองค์พระไกลๆนั่นองค์ครูบาศรีวิชัยนี่ไปเชียงใหม่เสร็จแล้วสวยนะเขาจะทำองค์พระอีกองค์หนึ่งน่าจะใหญ่กว่าองค์นี้ด้วยมั้งตรงที่ผมขับรถไปช่วงแรกอะที่ไปเจอทางตันและย้อนกลับ โครงการสกายฮอกสกายวอลก,ก็คือจะเดินเชื่อมต่อจากองค์พระตรงนู้นมาตรงนี้มั้งเหมือนจะหายไปแล้วโครงการน,นี้ได้ยินหลายปีแล้วพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับจากเมื่อก่อนอเป็นดินแดง แถวนี้ก็เป็นดินแดงหมดเลยนะครับตอนนี้เป็นคอนกรีตหมดละแ,แล้วก็รู้สึกจะมีข้างหน้าเราเนี่ยนะครับเออด้านหลังด้านหลังภูเขาเล็กๆตรงเนี้ยจะมีองค์พระขึ้นอีกองคหนึ่งนะครับน่าจะใหญ่กว่าองค์นี้ด้วยซ้ำแต่องค์นี้ก็ไามา่ใช่เล็กๆนะดูปางเทพประทานพรใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ โอเคเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับหน้ามาแวะเที่ยวมาแวะไหว้พระร่มลื่นสะอาดสะอ้านด,ดีนะครับตรงนี้จะ360องศาเหมือนกันเจอกันคลิปหน้าครับ นี่นะครับสนสามใบสนสองใบมีลูกสนด้วยคือเป็นเครื่องยืนยันว่าตรงเนี้ยพื้นที่สูงม,มากกว่าแปดร้อยฟุตจากระดับน้ำทะเลนะครับต้นสนนี่ถึงจะขึ้นโอเคครับจเจอกันคลิปหน้าครับผม